กรอยไตอักเสบหมายถึงการติดเชื้อแบคทีเรียที่เกิดขึ้นในบริเวณกรอยไตแบ่งเป็นกรอยไตอักเสบชนิดเฉียบพลันซึ่งมีอาการแสดงชัดเจนและนับว่าเป็นอาการที่ค่อนข้างรุนแรงแต่เมื่อได้รับการรักษาจะหายได้ภายใน2-3ถึงสสัปดาห์และกรอยไตอักเสบชนิดเรื้อรังที่ไม่มีอาการแสดงชัดเจนแต่จะเป็นเป็นหายหายเรื้อรังซึ่งมักเกิดจากการรักษาหรือควบคุมสาเหตุของโรคไม่ได้ผู้ป่วย มาเป็นโรคโดยไม่รู้ตัวจึงไม่ได้รับการรักษาเมื่อปล่อยไว้นานๆเข้าจะกลายเป็นภาวะไตวายเรื้อรังได้สวัสดีค่ะดิฉันสุจิตราทองจันทร์ค่ะเป็นเจ้าของบริตรทลูกทุ่งแล้วก็นักจัดรายการวิทยุค่ะอดีตเคยป่วยเป็นกรวยไตยอักเสบค่ะด้วยงานของเรานะคะกลางวันเนี่ยนั่งจัดรายการอยู่ ใช้เวลานานหลายชั่วโมงค่ะและ้วกลางคืนก็ต้องไปกุมูตรีรุกพุ่งนะคะก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองเข้าห้องน้ําน้อยนะคะกั้นปัสสาวะก็เลยทําให้กลวยไตยอักเสบเวลาจะเป็นนะคะอยู่ดีๆก็จะเป็นไข้หนาวสั่นค่ะหนาวลึกเข้าไปถึงในกระดูกเลยค่ะวันนั้นวันที่รู้ว่าตัวเองป่วยเป็นกลวยไตอักเสบจริงๆเนี่ยก็คือขับรถไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะขับจากชัยภูมิไปก็คือใช้เวลาเดินทางนาน ไปถึงเนี่ยลงจากรถไม่ได้เลยค่ะปวดมากแล้วต้องรีบส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะคะก็คือต้องฉีดยาระรับปวดถึงจะอยู่ได้คุณหมอให้การรักษาโดยการให้ยาฆ่าเชื้อให้ยาปฏิชีวนะนะคะต้องนอนที่โรงพยาบาลเนี่ยทั้งละนทั้คืนถึงจะอาการทีเร่เราเวลาป่วยเนี่ยก็คือมันจะทรมานมากค่ะเพราะมีไข้สูงแล้วก็ไม่มีแรงมีความรู้สึกเหมือนเราจะขาดใจนะคะเพราะแรงไม่มีเลยเพราะว่า มันหนาวแล้วแบบยังไงอะ่ะคือมันลุกไม่ได้แม้แต่จะเข้าห้องน้ําหรือจะประยุงตัวเองลุกขึ้นจัดเตียงเนี่ยก็จะทรมานมากอะค่ะก็คือแต่ก็เต้นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาตลอดเวลาระยะเวลา3ปีที่รักษาที่โรงพยาบาลของรัฐนะคะเมื่อมีอาการเนี่ยเราก็จะไปให้ยาปฏิชีวนะแต่ให้กลับมาแล้วเนี่ยอยู่ยังไม่ถึงเดือนก็จะเต้นอีกอะค่ะเต็นอยู่เปบ่อยยังไงก็ไม่หายากค็คือคุณหมอรักษาตามอาการ จนกระทั่งได้มาทานผลิณฑ์เซนติมินะคะก็ทานสีม,ม่วงสีชมพูสีเขียวแล้วก็สีสานหลังจากที่ทานเซนติมินก็ก็ไม่ได้สังเกตตัวเองนะคะเพราะว่ามันมันหายตอนไหนไม่สามารถบอกได้เพราะตั้งแต่ทานเซนติมินมาเนี่ยตั้งแต่ปี2558ก็คือเดือนสิหงหาคมเนี่ยก็ไม่เคยมีอาการที่ที่เล่ามาทั้งหมดเลยอะคะ่ะ ก็หายเป็นปกติก็เลยมีความเชื่อมั่นมากๆว่าเซรนิตินเนี่ยช่วยดูแลร,ร่างกายให้เราแข็งแรงแล้วก็น่าจะหายจากการการกลวยไตยอักเสบแล้วค่ะเพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยก็ไม่มีอาการตัวนั้นเกิดขึ้นมาอีกเลยค่ะแล้วสิ่งที่ได้ตามมาก็คือทําให้ตัวเองเนี่ยดูมีผิวพรรณดูเปล่งปั่งขึ้นนะคะดูสดใสขึ้นกว่าตอนที่ยังไม่ได้ทานเซรนิตินค่ะก็อยากจะให้ความเชื่อมั่นว่า เซอร์นิตินคือสารอาหารระดับเซลล์ที่ดูแลเราให้แข็งแรงได้จริงๆควรที่จะดูแลสุขภาพร่างกายป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคนะคะเซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ